ตัว ดีโปเฟียใกล้เต็มแล้วพี่น้องได้ทั้งดักอีกหน่อย หรือประมาณจัก4 ตัน แม่นบ่ลูกพี่ประมาณ4 ตันได้บ่ มือหนึ่งพี่น้องมือหนึ่ง มือหนึ่ง มือหนึ่งของไอ้มือหนึ่งของเสี่ยน้อย แม่นบ่เป็นเสี่ยน้อยบ่
ครับ
เสี่ยน้อย100 ล้าน เสี่ยน้อยแต่ซื่อเด้อแต่ว่าโตพวกใหญ่หนึ่งโตเรา <laughs> คุยนำเสี่ยอยู่ตารางไปเลยไปเล่นน้ำเขาบนเทิงๆมันก็ได้แล้วว่า บาดเลยนั่งห้องใหญ่ก็บ่ข้าวเดียวแล้วนั่งอยู่นี่ใกล้สิเต็มรถพ่วงอันนี้บนพ่วงรถ12 ล้อใกล้เต็ม แดงบ่ไง ระบบสัมผัสเลยพี่น้อง พวกมือน้อยๆงอแงงงอแงกเอาโลด เขาบ่ได้ปรับหยังเพิ่มเติมเลยพี่มีแต่ control เอาอย่างเดียวแม่นบ่
ครับผม
แต่มาทันได้เซ็ตระบบจักเทื่อไป
ครับเรื่อยๆครับ
เซ็ตเรื่อย จบฤดูกาลจั่งซั้นบ่คือจั่งใด
ครับ ส่วนมากมันก็เซ็ตระบบของมันเอง
มันสิ reset ของมันเอง วันทั้งโรงงานเขาควบคุมให้ สมองกลของมันดีเลยเนาะ
ครับ
ส่วนมากปัญหามันเกี่ยวกับหยังลูกพี่ซุมนี้ปัญหามัน
อ่า
จุกจิกเรื่องจุกจุกจิกจิก บ่มีแม่นบ่ บ่ค่อยมี แต่ขับมานี่จักปีแล้ว สี่ปีหรือจักปี แต่คันนี้
ปีที่สี่ครับปี
ปีที่สี่แม่นบ่บ่ค่อยมีปัญหาหยังแม่นบ่
บ่ครับ
อย่างเก่งก็เปลี่ยนแต่น้ำมันไฮดรอลิกแม่นบ่
ครับเป็นน้ำมันแอร์เป็นน้ำมันเครื่อง
มันไฮดรอลิกนี่ปีละเที่ยบ่ หรือหลายปีกว่าหั้น
แต่
หรือแล้วแต่ชั่วโมงมัน
ครับ แล้วแต่เฒ่าแก่เพิ่นสิเปลี่ยนครับ
<laughs>
เปลี่ยนได้บ่ได้
แล้วแต่เถ้าแก่สิเปลี่ยนเถ้าแก่ว่าให้เปลี่ยนก็เปลี่ยนเถ้าแก่บ่ให้เปลี่ยนก็บ่เปลี่ยนเด้
แม่น เออเฒ่าแก่สั่งน้ำมันไฮดรอลิกมาก็ได้เปลี่ยน
บ่ได้นับชั่วโมงดอกแม่นบ่
ปกติ สร้างสูงเข้ามาเขาก็นับชั่วโมงเปลี่ยนครับ
อ๋อปกติอยู่เดี๋ยวนี้มันยังไม่ใช่แน่นกับโรงงานกับบริษัทบ่บริษัทเขาเข้ามาเรื่อยบ่
อยู่กับโรงงาน
มันยังบ่เบิดงวดมันก็ต้องเข้ามาแม่นเนาะ
ครับ
อายุการใช้งานน้ำมันไฮดรอลิกครบอายุมันก็เขาต้องเข้ามา บาง
ส่วนหลายก็เปลี่ยนแต่กรอง
ก็เปลี่ยนแต่กล่องบ่ กล่องแต่กล่องไฮดรอลิกหรือกล่องโซล่าร์หรือกล่องนั้นทุกอย่าง
ทุกอย่างครับ
มันต้องเปลี่ยนกล่องดูคือว่าให้น้องปั๊มมันหลายตัว มันใช้ระบบไฮดรอลิกล้วนๆเนาะ นี่โปรเฟียใกล้เต็มแล้ว เรามีจักคันน่ะเนี่ย อัน12ล้อนี่
ก็มีคันเดียวครับ
นั่นก็มีแต่10ล้อแม่นบ่
แม่นครับ
รถบ่ได้เซาเมื่อยเด้พี่น้องแต่ว่าคนได้เซาเมื่อยอยู่
<laughs>
<laughs> คือ คนนี้มือที่สองแล้วแต่ว่ารถนี่บ่ได้รถมีคันเดียวแต่ขับสองคน มันบ่จมดอกไปเลยอย่างเก่งมันก็หิวแต่น้ำมันเท่านั้นล่ะ แต่บ่มีร่องน้ำกลางป่าอ้อยตั่ว ทางหน้านี่เป็นห้องน้ำเด้อพี่น้องห้องน้ำมาจากภูแม่นบ่
ครับ
อันฝากห้องมันเจ้าเดียวกันบ่คือบ่แม่น
คนละเจ้าครับ แต่ว่าคนตาเดียวกัน
โอ้โควตาเดียวกัน เดี๋ยวนั้นสมัยที่เรียนระเบียงนี่เฒ่าแก่เรารับเบิดติเสี่ยน้อยรับเบิดติ
แม่นครับ
เราเข้าโควตาเราบ่
ครับ
ส่งสิจวดกว่าเก่าเลยพี่น้องมือหนึ่ง <laughs> ส่งสิจวดกว่ามือแรกเด้อ ถ้าเข้าไปแฮงได้ลูกพี่ข้อยย้าน งึกงักงึกงักงึกงักอยู่เนาะ <laughs> เบิ่งอยู่ตารางแฮงโยกแฮงเด้ออันคือมานั่งอยู่ทางนี้ไคแน่ เฒ่าแก่เพิ่นเมือแล้วติ
บ่ครับ
เมือก็เมือบ่ได้ตั่วรถข้อยอั้นเพิ่นทะเลาะเพิ่นปิดปากทางไว้หั้นเนาะ
นั่นแหละนอนอยู่ที่งานนะ
เจ้าเข้ามาหั้นซุมรถไอ้อัดใบมาไป รถอัดไว้อ้อยบ่เห็นมาแม่นบ่
บ่ครับ
ห่างเที่ยเลี้ยวมันสิล้อยกพู้นเด้พี่น้องเฮานั่งเทิงเฮาบ่เห็นล้อหน้ายกพู้นเด้นี่ ว่า แกง รถโปรฟิ เวลาเราเลี้ยวเราต้องเวี่ยงหางมานำแม่นบ่ คันบ่เวี่ยงมันสิพาเราโงยบ่ทางใดโงยบ่
บ่ครับ
บ่โงยแม่นบ่ คือต้องเวี่ยงให้มันได้ถ่วงจังหวะมาทางพี่แม่นบ่
แล้วก็เวียงหา ช่วงคัน ร่องมันเลยแหน่เราก็ ลางเที่ยก็เวียงหางตรง
เวี่ยงหางซอยแม่นบ่ เออพี่ถอยมาถอยมา รถน้อยคันนั้นคือบ่เข้ามาเอาให้มันเต็มแล้วก็ไปเข้าโรงงานแล้วเอาไปใส่ไว้เต็มแล้วไปจอดคอรออยู่บ่ฮึเราไปแล้วบ่ ไป
บ่ครับคลัตช์ ปั๊มคลัตช์เสีย
อ๋อ ว่าอยู่แล้วคือบ่ใส่มันเต็มซั่นเดะ กลางคืนตัดฮอดจักทุ่มกลางคืน
4 ทุ่มครับ
4 ทุ่มก็เลิกแล้วแม่นบ่
ครับ
บ่ได้นำมาจนฮอดเที่ยงคืนคือเขาดอกว่าเมื่อยแม่นบ่
บ่ครับเพราะว่า คันเราเล่นดึก บัดทีนี้ยาม ช่วงเช้าเราก็เฮ็ดบ่ได้
ก็บ่เปลี่ยนกะกับผู้หนึ่งกะกลางเว็นผู้หนึ่งกะกลางคืน
บ่ครับ
ลางเที่ยก็เวลาพักให้รถนำแหน่แม่ติหรือโตนรถแม่นบ่
ครับผม ว่ารถ ผมก็ว่ารถมันหลายปีเริ่มสิหลายปีแล้วนะ
เริ่มสิหลายปีแล้วติ เขาคือว่ารถปีมาลงหลายคันติรถใหม่มาหลายคันบ่
รถใหม่มาปีเดียวกันนี่10 กว่าคันครับ
แต่ในเขตหนองเรือเรานี่
ครับ
อีกจักหน่อยสิไปเกี่ยวอีกจักหน่อยสิบ่ได้ตัดแต่ของเจ้าของติบัดนี้ มันสิได้รับจ้าง
ถึงเวลาก็เอาบ่ทันคือเก่าครับ
แม่นมันก็
มันก็แล้วแต่ปีมันคือกัน
แล้วแต่ปีมันแล้วแต่ปีอ้อยน้อยอ้อยหลาย
แล้วแต่สภาพอากาศ
แต่ที่เรียนรถโรงงานออกมาบ่แถวนี้
มาครับปีนี้ก็มา
รถโรงงาน
ครับเดี๋ยวนี้เริ่มสิมาประจำแล้ว
แต่กี้มาแน่บ่แน่คุมื้อนี้เริ่มจากประจำแล้วเนาะ
ครับเพราะว่าทุกปีนี่ที่ดึงมาช่วงเลาะๆโรงงานสิ
พอจนช่วงมันส่วนอ้อยเขาเล็งนะเขาจังเอามาแม่นบ่
ครับช่วงเดียวว่าทันแล้ว
อยู่เดี๋ยวนี้จักเล็งบ่เล็งน่ะมาประจำก่อนแล้วแม่นบ่
ครับปี
ลงพร้อมกันกับเฮาเลยแม่นบ่
ครับ แล้วก็มาหารถทางเฮาเรียนอ้อม
จำมันเอามาฆ่าลูกไร่เด้อแนวนี้เนาะ
ครับแล้วมารับราคาถูกกว่า
มาตัดราคาลูกไร่อีกต่างหาก
ราคานอกก็โอ้ย
ใกล้เต็มไป ขาหลังใกล้เต็มแล้ว เหลือขาหน้า อ้อยเรางามเนาะ คันเป็นจั่งซี้ อุ่นใจทั้งผู้ขับอุ่นใจทั้งอันอุ่นใจทั้งผู้ตัดทั้งเจ้าของอ้อยพู้นแหล้ว ดินแถวนี้บ่ล่มจักแปลงแม่นบ่ล่มบ่
บ่ค่อยลงครับ
คันโซนใดมันล่ม
ไอ้โซนฝากทางกัน
เราก็ได้ไปตัดคือกันแม่นบ่ไปอยู่บ่
ประมาณนี้ไอ้กับแย่ก็อยู่ทั้งหมด
อ้อยจนท่วมรถพี่น้องรถสูงๆจนท่วมรถ บ่ธรรมดาอ้อยป่าเนี่ย แต่น้ำหนักดีพร้อมดินยังซุ่มๆอยู่ อันนี้มันล่มซื่อเดะนี่บ่แม่นหยัง เตรียมยังลูกพี่ โอ้ หยิบขาหน้าก็เต็มแล้ว อ้อยสะอาดดีว่ะ มันเป็นนำช่วงเฮาสับว่าซั่นบ่แม่นบ่ช่วงอ้อยสากบ่สาก
มันก็มีหลายส่วนร่วม
หลายองค์ประกอบแม่นบ่ รอคิวสองมีช่างมันมาซ่อมให้เราไปแล้วนี่ มีซ่อมเอง
อันนี้ก็เฮ็ดได้ก็ซ่อมเอง
ปั๊มคาดหัวติ ไปเลยลูกพี่ใกล้ๆบ่ต้องถอยลงไปเอาอีกดอกเจ้า ใกล้ๆทางเมือแล้ว เอาอีกอยู่ติ โอ้ ปานตู้รถไฟ เอาให้เราอีกติ มาอีก ตาเราเฮ็ดดีใช่ป่ะ มาตัดว่างๆมาว่างเลี้ยงให้ เฒ่าแก่คันสิเมือบอกข้อยเด้อข้อยสิลงไปเอารถออกให้ คือข้อยล่ะสิเมือบ่ได้คือว่ารถหกล้อก็อัดทางไว้พร้อมเลย ข้อยก็บ่อยากลงแล้วพี่น้องข้อยเย็นดีเนาะอยู่เทิงนี่ <laughs> ทำงานในห้องแอร์เนาะ เอาฉันสิเอาอีกอยู่ตินั่นน่ะ ฮะ เพิ่นสิใส่อีกหรือเพิ่นสิถอยออกติเฮ็ดจั่งใด
เต็มทางเดียว
โอ้เต็มข้างเดียว บ่มีขึ้นขวดบ่ซุมนี้ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ ยาวแล้วคลิปนี้ 14-15 นาทีแล้ว ฝากกดเป็นกำลังใจให้คนขับให้คนถ่ายคลิปด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเล็กนะแต่ขับรถคันเบ้อเร่อเลย บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องบ่ได้นั่งรถคันละเป็นล้านเลยนี่น้ำปลาไว้ก็ได้ รถคันละล้านก็ได้ขี่นำเขาเจ้าแล้วนะ